โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ เจ็ดสองสาม หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบสาม ไร่ หนึ่งงาน กับอีก สิบหก ตารางวา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้ ควบคู่ทักษะชีวิต ตามแนวคิดมาตรฐานสากล บริหารงานโดย นางปนัดดาสุภรานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน นายชัยพงษ์ฤทธิ์ขจร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ร่วมพัฒนาโรงเรียนกว่า สี่สิบสอง ท่าน
โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและศักยภาพในทุกๆด้าน อีกทั้งยังผลิตนักเรียนให้เป็นคนดีและคนเก่งออกสู่สังคม เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก แบ่งออกเป็นห้องเรียนโครงการพิเศษ อี ไอ เอส และห้องเรียนปกติ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดสอนในหลักสูตรแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา และแผนการเรียนทวีศึกษา ประกอบด้วย ช่างไฟฟ้า การบัญชี คอมพิวเตอร์ และช่างยนต์
และนี่ก็คือห้องเรียนของเราที่สะอาดและบรรยากาศดี กว้างขวาง มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ครูผู้สอนสามารถใช้สื่อในการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว เรายังมีห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตลอดจนการฝึกทักษะชีวิต และทักษะอาชีพให้กับนักเรียน โดยมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ดังนี้ค่ะ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องศูนย์การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ห้องศิลปะ ห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรี ห้องศูนย์การเรียนรู้การงานอาชีพ และห้องศูนย์การเรียนรู้ทวิศึกษา
โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ห้องสมุดมีหนังสือที่หลากหลายและทันสมัย มีพื้นที่กว้างขวาง นักเรียนสามารถเข้ามาสืบค้นได้ตามอัธยาศัย รวมถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่นห้องสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ใช้เป็นแหล่งรวบรวมความรู้เรื่องพันไม้ต่างๆ
โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน มีสนามกีฬาที่กว้างขวาง และมีอุปกรณ์กีฬาต่างๆ ที่เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน อีกทั้งยังมีหอประชุมที่ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ จากความมุ่งเน้นของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา อย่างมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่ชัดเจน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ได้รับการยอมรับและมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ
โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับสองดาว รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการประเมินอยู่ในระดับ เอ นอกจากนี้ยังมีผลงานรางวัลอีกหลายรางวัล รวมทั้งผลสำเร็จของนักเรียนเป็นจำนวนมาก ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค และระดับชาติ เช่น นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดสิ่งประดิษฐ์ระดับเยาวชน กลุ่มสุขภาพและการแพทย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษา จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ เป็นตัวแทนจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน สี่ รายการ ซึ่งได้รางวัลเหรียญทองทั้ง สี่ รายการ และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน หนึ่ง รายการ คือการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
จากผลงานด้านวิชาการ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมด้านกีฬาและนันทนาการ เห็นได้จากผลงาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลในร่ม ประเภททีมชาย และกีฬาแฮนด์บอลชายหาด ประเภททีมหญิง ในการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดสุรินทร์ เป็นตัวแทนจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลในร่ม ประเภททีมชาย กีฬาแฮนด์บอลชายหาด ประเภททีมหญิง และกีฬาประเภทลู่และลาน ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบแปด ที่จังหวัดนครพนม
มีการส่งเสริมด้านสุนทรียะ ดนตรี นาฏศิลป์ และวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้วยผลงานการแสดง สะอางทอขอนารี ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ การแข่งขันพานกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ และการแข่งขันบายศรีสู่ขวัญห้าชั้น รางวัลชมเชย การประกวดภาพวาด หัวข้อ กองทัพไทย ถวายงานสืบสานโครงการพระพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกองบัญชาการกองทัพไทย
และตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบเก้า ปี สถาบันแห่งนี้ยังคงสร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ และสังคมโลก และในก้าวต่อไป โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ยังคงมุ่งเน้นสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน ร่วมกับภาคเครือข่ายทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนค่ะ